โอ้ ตัวสวยๆ สองตัวเนาะ
นั่นครับผม
เอาตัวนั้นเลย เดี๋ยว ปุ๊บ ปุ๊บ
ต้องสั่นครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟซีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าจ้า มื้อนี้มาหาเลาะป่าจ้าพี่น้อง เห็ดก็เริ่มงดจ้า เห็ดบ่ค่อยมีจ้า มื้อนี้สาวนางมาเลาะหาแมงจ้า แมงคามจ้า ไปลุ้นไปชมนำสาวนางเด้อจ้า ว่ามื้อนี้สาวนางสิหมานบ่จ้า มาในเสาร์ของวันที่ 30 กันยายนจ้า สิ้นเดือนแล้วจ้า 2568 จ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็มาทางป่าบ้านหนองมิกจ้า หมู่ 4 ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีจ้า ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้า ว่ามื้อนี้สาวนางสิโชคสิหมานแมงบ่จ้า แมงคามจ้าพี่น้อง
แมงคามครับผม
มื้อนี้มาหาเลาะป่าจ้ะ ได้หยังเอาอันนั้นเนาะ
ครับ ฝนรินแล้วครับพี่น้อง พอแล้วครับผม แมงคามครับผม อีกตัวหนึ่งครับผม อีกตัวหนึ่งครับผม ปล่อยตัวหนึ่งครับผม มื้อนี้มาเลาะหาจับแมงครับผม แมงคามพี่น้อง นี่ครับผม อีกตัวหนึ่งครับผม ซีเมนต์ตัวผู้ครับผม ปล่อยแล้วครับ สองตัวครับผม นี่ครับผม เป็นคู่แล้วพี่น้อง โอ้ครับผม ตัวนึงครับผม ปล่อยแล้วครับผม อีกครับผม ดูเป็นคูแล้วพี่น้อง สามตัวครับผม อีกตัวหนึ่งครับผมนี่ อีกตัวหนึ่งครับผม ฝนก็ตกแล้วครับผม ปล่อยแล้วครับผมสองตัวครับผม ฝนก็ตกลิ้นพี่น้อง ปล่อยแล้วครับผมตัวหนึ่ง มาปล่อยแล้วตัวหนึ่งครับผม บรรยากาศฝนเล่นครับพี่น้อง ลุ้นกันต่อครับผม ปล่อยแล้วครับผม อีกตัวหนึ่งครับผม สองครับผม จับทีละตัวครับผม อีกตัวหนึ่งครับผม ตกครับผม อีกตัวหนึ่งครับผม พ้ออีกแล้วครับผม คู่หนึ่งครับผม ลักษณะต้นแมงคามอยู่พี่น้อง หาตามนำง่ามันพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับผม พ้ออีกแล้วสองตัวครับผม อยู่สูงแฮงครับผม สองตัวครับผม ต้องสั่นครับผม ลักษณะหม่องมันอยู่ครับผม มันกินเปลือกไม้ครับผม ปล่อยแล้วครับผม ตัวผู้ครับผม ปล่อยแล้วครับผมสองตัวครับผม เปลี่ยนบรรยากาศหาอยู่หากินครับผม วันนี้มาหาจับแมงครับผม อีกสองครับผม ปล่อยแล้วครับผม สองตัวครับผม นี่ครับผม มันกำลังกินเปลือกไม้ครับผม อีกตัวหนึ่งครับผม ตัวอายุสูงแห่งครับผม ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง พออีกแล้วครับ พออีกครับสองตัวครับผม อีกตัวหนึ่งครับ ไปแล้วครับผม
เพิ่นสิอยู่ในกกขามเนาะ
แม่นครับผม
ต้นขามผีจ้ะพี่น้อง
อีกสองตัวพี่น้อง
ใช่สามนี้ เต็มเลยเนาะ สิได้เอาใส่ถุงแล้วนี่ขาดบ่ ขาดบ่เอาใส่ถุง
คิดว่าขาด
เต็มขวด
ตก
โอ้ตกแล้วตัวนึง เออเออเอออู้อู้
หลุนกันต่อครับผม
อู้ยบ่เห็นเนาะ เห็นบ่ มันไกล สาวนางไปถ่ายบ่ได้ตกบ่
ตกตก
ดุดไว้เฮงเนาะ
ตกเนาะ
จ้ะ มื้อนี้มาหาจับแมงจ้า จับแมงคามเนาะ ตัวหนึ่งผลสูงสูง เห็นบ่ มันลงเลยบ่
ลงแล้ว
ลงแล้วตกเหียใส่เนาะ ตกลงเนาะ
แม่นครับผม
โอ้ตัวนี้เขาโขงจ้ะพี่น้อง บางหันนั่นแยกกันหาจ้ะ บ่าวเพิ่นมาจับคนเดียวจ้ะ เต็มขวดเนาะ
ครับ
ได้บ่
ปึ๊บ
ปึ๊บ ตก
ตกเนาะ
จ้ะ มามามา ตัวหนึ่ง ตัวแม่เนาะ
แม่น
ตัวแม่นี่สิบ่มีเขาจ้ะ ตัวหนึ่ง ตัวแม่ บ่เข้าคู่
ตัวแม่เนาะ
จ้ะ ส่วนมากเพิ่นสิเข้าคู่ได้นี่เนาะ
แม่นครับผม
อยู่อยู่อยู่จะติ้งแห้ง มันสิหลุดลอดลอด
คู่เนาะ
เขาคู่จ้ะ วังหันถามหาคู่ วันนี้เลยเขาคู่
ลักษณะมันกินเปลือกใหม่เนาะ
จ้ะ แหน แหนเปลือกใหม่เนาะ
ครับผม
ต้นนี้สูง เจ้านางที่สูงเอาเด้อจ้ะ ไกลแล้วก็สูง โอ้ ฝีมือเนาะ จับ ตัวสวยๆจ้ะ ตัวแม่บ่
ตัวแม่
เสียงนกฮ้อง จับแมงคาม ตามป่าจ้ะ คนบ้านติดป่าติดเขา เสียงนกฮ้อง ดังม่วนม่วนจ้ะพี่น้องมื้อนี้ก็เดินทางเข้าป่าเลาะป่า หาจับแมงจ้ะ แมงคามจ้ะบ้านสาวนางเอิ้นแมงคาม ทางอื่นสิเอิ้นแมงหยังนี่สาวนางก็บ่ฮู้เด้อจ้ะแต่ว่าบ้านสาวนางนี่เอิ้นแมงคามจ้ะ โอ้ ตัวสวยๆ สองตัวเนาะ
นั่นครับผม
เอาตัวนั้นเลย เดี๋ยว ปุ๊บ ปุ๊บ <laughs> ดุดดินเลยเนาะ มันก็ขึ้นจากดินจ้ะ ขึ้นจากดินแล้วก็ไปกินเปลือกไม้ แมงเขียว โอ้ จับหวบเลย เอา บินเลย <laughs> จ้ะ ก็ฮอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้ะ มาสรุปยอดได้ยอดหมานของเฮามื้อนี้จ้ะ มื้อนี้สาวนางก็ได้เดินทางเข้าป่าหาจับแมงจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็หมานอยู่จ้ะ แมงคามจ้ะพี่น้อง จ้ะ ท่านใดเคยเห็นบ่จ้า เพิ่นสิอยู่มักอยู่นำกอไม้ไผ่จ้ะ กอไม้ไผ่กกคามผีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่จ้ะ ได้หลายเติบจ้ะ ขัวหนึ่งเนาะ จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกับช่องเลาะป่ากับสาวนางแหน่เด้อจ้า สุดท้ายนี้สาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์จ้ะ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สาวนางก็ขออวยพรอวยชัยให้พ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิดสุผู้สุคนจ้ะ ที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้ะ นอนหลับก็ให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ให้ได้เงินล้านจ้า กลับฮอดบ้านอย่าลืมเบิ่งคลิปเลาะป่ากับสาวนางเด้อจ้า วันนี้สาวนางก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า